วันนี้ที่ให้น้องลองซ้อมดูครับผมหยิบออกมาจากบทด้วยอาจจะไม่ได้ตรงกับบทแต่ว่าเป็นอารมณ์แบบเป็น mood and tone เดียวกันการต่อสู้ระยะประชิดจริงๆของทหารของหน่วยนาวิกโยธินจริงๆแล้วก็มาปรับใช้เพื่อให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดในการแสดง
สู้ๆนะ
อย่างนี้เลยใช่
เดินเข้ามาเลยอ่าใช่ต่อข้างบนหัวอ้ามโอ้
ใช่
อ่า หันมอง
เข้ามา ปาปืนใส่ ปาเลยเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลย
เล่นไปเลย
ถ้าลืมปืนไม่เป็นไรก็คือต่อยท้ายพี่ลงเลยพี่ก็ไปพร้อมปืนเลยแค่นี้
Action วิ่ง เออเออ
เนี่ยเห็นไหม
เออเนี่ย ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ่าแล้วก็มีความตั้งใจดีแล้วก็ด้วยที่น้องมีทักษะการเต้นทักษะการออกกำลังกายอยู่แล้วก็สามารถทำให้ไปได้เร็วถ้ารวมๆแล้วก็ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับใช่ใช่
เป็นไงครับวันนี้ได้อะไรบ้าง
Action ค่ะ
ไม่ไหวเลย
กลับแล้วอ่ะเดี๋ยว
ก็วันนี้ก็ลองให้ซ้อมเกี่ยวกับพื้นฐานเกี่ยวกับการใช้ปืนดูท่าทางการจับปืนการ movement การสู้แบบใช้ปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวอะไรเงี้ยครับ
ต่อไปจำได้
จำได้แต่ทำจริงไม่ได้ กลัวแล้วน่าก ต้องหนักมากแน่ๆเลย เราไม่ถึงขนาดนี้
ไม่มีอะไรให้ปล้นหรอกนะจะปล้นอะไรเงินหรอไม่มี
อุ้ยยกไม่ไหวอ่ะ ช่างยกไม่ได้
มันหนัก
ใช่ นี่ยังไม่ได้ใส่ magazine นะเนี่ย สองด้าน เอาทีนี่
อ่า ยิงยิงอ่า
อะไรงาน
เออ เออ
จริงๆแล้วโจทย์ที่ได้รับมาก็ถือว่ามีความยากในระดับหนึ่งเพราะว่าผมต้องกลับไป research เรื่องสงครามโลกครั้งที่สองกันว่าเราต้องใช้ปืนอะไรเราใช้มีดยังไงเราใช้ระเบิดแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ตำรวจทหารตอนนั้นเขาเป็นยังไงกันอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเราจะดีไซน์จากชุดความรู้ปัจจุบันเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้มันคนละแบบกัน
เรามองอะไร ลงตัวไปแค่อย่าทำของผมคอแค่นี้ ใช้อันนี้ลงเอามือเท้าอย่างนี้
โอ้ my god เออเออเออมาดีแล้ว
โอ้ย สอง
เออ ไปฟิน
พอเราได้มาเห็นน้องทั้งสองคนซ้อมแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคสองคนนี้มีแววทำได้ตามดีไซน์ที่ผมกับเอ็มหรือทีมงาน action ของเราได้คิดกันไว้น้องเขามีความตั้งใจคือคืออะไรก็ช่างอ่ะคือเราเราไม่ได้เราไม่ใช่คนเก่งเราไม่ได้มีทักษะพื้นฐานมาอย่างดีแต่ถ้าเราตั้งใจทำเราแบบเรา follow กันเราทำงานร่วมกันอ่ะผมว่ามันทำได้
ยูเรนัสสองสามสองสี่ Re-edit Version วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์